เดี๋ยวลุงพลจะแจก พระนะครับ
ต่อข้างหลังเลยนะครับต่อข้างหลังเลยนะครับต่อหลังนางรำเลยนะครับ
ต่อหลังนางรำเลยนะครับต่อหลังนางรำจะได้ไม่สับสน
ว่าคุณแก่ๆครับ ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับต่อแถวข้างหลังเลยครับต่อหลังเลยครับ ไหนสวยให้สองเลย
ให้องค์เดียวครับไม่มีคนเดียว
ตื่นเต้นตื่นเต้น พอแล้วนะครับหมุนแล้วนะหมุนติ้วติ้วนะครับ ไปต่อแถวนะครับไปต่อแถวเด้อครับคนอื่นจะไม่ได้เด้อ ต่อนะครับ ต่อรับนี่ต่อเลยนะครับ อยากถ่ายรูปด้วย อยากถ่ายรูปด้วย เจ๊ใหญ่เราก็ เอากี่องค์ครับ เอาให้ครบเอาให้ครบ มาแล้วนะครับ
มีใครมาได้กำไรบ้าง มีใครมาขาย มีใครเอาคลิปมา แข่งขันบ้าง มีใครเอาคลิปมาเปิดบ้าง มีใครมาได้กำไร ได้ยัง ข้าวหอมได้แล้วเนาะในบ้านให้แล้ว พี่ได้ยัง แล้วพาวได้เปล่า แล้วพาว แล้วพาวได้เอามาเปิดไหม
ผมยังไม่ได้
ที่สอน
ก็เปิดครับ ได้ ลุงพลเอาให้ครับ คนที่ ประกวดคลิปเมื่อคืนนี้นะครับ ลุงพลจะให้ เป็นที่ระลึกนะครับ
สนับสนุนมาจากอำเภอกระโดนนะครับจังหวัดขอนแก่นมาไกลอยู่ คงจะมาตั้งแต่ เช้าเนาะแต่ดึก โอ้มาตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> เขา
ยูทูบเบอร์เราก็กำลัง มอบภาพให้กับลุงพลนะครับ
อยู่กับพี่น้องนะครับ กลัวว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ปกติมา
สวยมากเลยนะครับภาพถ่าย
ก็อยู่กับ
ขึ้นบ้านใหม่ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ ลุงพลเองก็ อาจจะไม่มีของมีค่าให้นะครับ แต่ ยอมรับว่า ขอบคุณนะครับ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ลุงเจนะคะ อะไรนะเสียทีมนิรนามนะคะที่มาให้ความคล้ายๆกับความบันเทิงกับ บ้านลุงกับป้าในวันนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนที่มาได้ฟ้อนได้รำได้มีความสุขกันแล้วก็มันสื่อให้ถึงว่า ทุกคนที่มาบ้านป้ากับลุงนี้ทุกคนก็มีรอยยิ้มและมีความสุขกลับไปกันทุกคนแล้วก็ขอให้บุญที่ทำร่วมกัน มีทุกวันนี้ขอให้ ส่งผลให้ทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงาน ทำบุญบ้านป้ามีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ ให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญอ่ะอยู่ดีมีสุขค่ะ เพราะว่า ถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ชีวิตเรามีความสุขอ่ะทุกอย่างก็จะตามมาค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณลุงพลกับป้าแตนเลยนะครับหลังจากนี้ก็
ดูลุงพลใหญ่เลย เออ มองลุงพลใหญ่เลย
พยายามของเธอทำ ขอบคุณสำหรับรักครับขอบคุณครับแม้มีฉันดีต่อไป คืออยู่แสนคนบนบ้านก็ได้ ก็ขอมอบเพลงนี้ให้ FC ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เนี่ยดนตรีด้วยดี
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอย เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด ขอเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเรายังดีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับหาอะไรทานเก็บก่อนนะครับ